สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์แจ้งเตือนนายจ้าง พระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตรา สามสิบสี่ กำหนดให้กรณีสถานประกอบกิจการเกิดอุบัติภัยร้ายแรง หรือลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงาน ให้นายจ้างดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีลูกจ้างเสียชีวิต ให้นายจ้างแจ้งพนักงานตรวจความปลอดภัยในทันทีที่ทราบ โดยโทรศัพท์ โทรสาร หรือวิธีอื่นใด พร้อมแจ้งรายละเอียดและสาเหตุเป็นหนังสือ ตามแบบสปรห้า ภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ลูกจ้างเสียชีวิต สอง กรณีที่สถานประกอบกิจการได้รับความเสียหายหรือต้องหยุดการผลิต หรือมีบุคคลในสถานประกอบกิจการประสบอันตราย หรือได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากเพลิงไหม้ ระเบิด สารเคมีรั่วไหล หรืออุบัติภัยร้ายแรงอื่นๆ ให้นายจ้างแจ้งต่อพนักงานตรวจความปลอดภัยในทันทีที่ทราบ โดยโทรศัพท์ โทรสาร หรือวิธีอื่นใด และให้แจ้งเป็นหนังสือตามแบบสปรห้า โดยระบุสาเหตุอันตรายที่เกิดขึ้น ความเสียหาย การแก้ไข และวิธีการป้องกันการเกิดซ้ำอีกภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันเกิดเหตุ สาม หากลูกจ้างประสบอันตราย หรือเจ็บป่วย ตามกฎหมายว่าด้วยเงินทดแทน เมื่อนายจ้างแจ้งสาเหตุดังกล่าวต่อสำนักงานประกันสังคมแล้ว ให้นายจ้างส่งสำเนาหนังสือแบบกทสิบหก ต่อพนักงานตรวจความปลอดภัยภายใน เจ็ด วันด้วย จากกรณีดังกล่าว หากนายจ้างไม่แจ้งต่อพนักงานตรวจความปลอดภัย ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะ